แม่นว่าได้ย้อนเวลาขึ้นใดเริ่มต้นใหม่ได้แก้ไขในเรื่องกเอาความผิดพลาดมันคงบอกเกิดกับตัวเฮาคำที่คนเว้าวาหูจังสี่คงบอได้ว่าแต่เวลานั้นล่ะนะ่คือความจริงม ผบสิงบ่อาสิย้อนคืนใดพิจารณาแล้วให้เฮียนหูให้เตือนใจโลกนี้บ่มีภัยบ่ผิดพลังแต่เกิดม ได้เจ้าสิเติบใหญ่ปล่อยวางสั่งมันไปอย่าแบกไว้ในความคิดคำว่าชีวิตม่เม่นว่าเกิดมาดนไปถ้าคืดได้เมือ่อใดจังมีความหมายขึ้นมาคำว่าชีวิตมันเริ่มจากการสั่งคุมค่าเียนหูจากปัญหาเอาปัญญา ອັນໃດສາດຫນຶ່